ผมย่อมาจากเลขคำนวณนะครับผมมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผมแอดมิกนะครับผมหรือว่าน้องมิกมหาเฮงนะครับผมชื่อทางยูทูบเบอร์ก็ผมเคยเป็นกูรูนะครับเรื่องกับตัวเลขนะครับ ก็เป็นเลขคำนวณของน้องมิกเองนะครับผมซึ่งในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นี้ก็จะนำแนวทางนะครับตัวเลขมาฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่รอคอยตัวเลขกันครับผม เป็นเลขคำนวณนะครับผมจากผมนะฮะ ซึ่งเลขนะครับที่ผมคำนวณมาให้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ เลขที่ผมได้มานะครับผมเป็นเลขสี่หลักนะครับสี่หลักนี้ก็คือเลขที่ผมคำนวณมาจากในใจผมอยู่แล้วเป็นเลขสี่หลักซึ่งเราจะนำสี่หลักตรงนี้นะฮะ สองศูนย์สี่แปดนะครับมาจับคู่กันนั่นเองนะครับผมถามว่าสถิติที่ผมเคยทำอ่ะที่ผมทำอ่ะมันเข้าไหมก็เมื่อตอนปีหกห้านะครับผมเข้ามาประมาณ เก้างวดติดต่อกันนะครับผมเลขที่ผมคำนวณนะครับผมวันนี้ผมก็ได้นำแนวทางที่ผมเคย คำนวณ มารื้อฟื้นแล้วก็คำนวณให้กับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เลขในใจที่ผมได้มาเป็นเลขคำนวณสองสี่หลักนะครับเป็นเลข สองศูนย์สี่แปดนะครับผมผมก็เอา เลขสี่หลักเนี่ยนะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันนะฮะมาจับคู่กันนะครับโดยการจับคู่กันถามว่าหกแปดนี้หกแปดนี่มายังไงหกแปดนี้ก็คือผมเอาสองนะครับมาบวกกับสี่แล้วก็จับกับแปดด้านหลังก็จะเป็นหกแปดนะครับผมซึ่งหกแปดนี้ผมก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยนะครับแล้วก็ศูนย์หกนี้ก็มาจากสองบวกสี่ ทำไมทำไมต้องบวกบางคนก็ถามว่าทำไมไม่ลบอ่ะบวกทำไมก็ มันมันอยู่ที่สถิติของแต่ละแต่ละงวดนะครับผมซึ่งสถิติงวดที่ผ่านมานะครับเลข เลขที่ผมคำนวณอ่ะไปทางบวกนะครับผมก็เลยนำเลขสองกับเลขสี่มาบวกกันก็เลยเป็น เอ่อเป็นเลขหกนะครับสองบวกสี่เป็นหกแล้วก็จับกับคู่คู่กับศูนย์ก็เป็นศูนย์หกนะครับแล้วก็สามสี่ก็คือเอาสอง เอาสองกับสี่ มาจับคู่กันแล้วก็บวกขึ้นนะครับจากสองก็เป็นสามก็เป็นสามหกนะครับแล้วก็สี่สองก็จับเลยครับสี่สอง สี่กับสองจับมานะครับสี่สองแล้วก็แปดสอง แปดอยู่ด้านหลังสองอยู่ด้านหน้าจับคู่กันมานะครับแล้วก็แปดสี่ แปดสี่ก็จับคู่กันเลยนะครับเลขที่ผมวงกลมนะครับสถิติที่ผมวงกลมก็คือเลขที่ผมชอบนะครับคำนวณออกมาแล้วมันชอบนะครับก็จะมีศูนย์หกนะครับศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์ สองบวกสี่ก็เป็นหก ศูนย์หกนะครับศูนย์หกแล้วก็แปดสอง แปดด้านหน้าสองด้านหลังนะครับก็เป็นแปดสองนะครับส่วนสามตัวนะครับสามตัว ผมจะเอา เลขด้านหน้ากับเลขด้านหลังมาจับคู่กันนะครับจับคู่กันและหนึ่งมายังไงหนึ่งนี่เป็นสถิตินะครับคือมันจะมีขึ้นกับลงถ้าขึ้นก็เป็นเป็นบวกถ้าลงก็เป็นลบนะครับอย่าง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 งวดที่ผ่านมานะครับผมคำนวณได้เป็นบวกก็คือขึ้น ก็เป็นหนึ่งนะครับแต่ถ้าลบลบลงมาก็เป็นศูนย์นะครับผมขึ้นมาเป็นหนึ่งลบเป็นศูนย์นะครับเลขที่ได้สามหลักก็เป็นหนึ่งสองแปดนะครับหนึ่งสองแปด แล้วก็เลขทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่ผมได้คำนวณออกมานะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับสามารถนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลาภได้ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้นะครับผม นี่ครับ เอาแนวทางมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับขอให้ เอฟ ซี นะครับ ปังๆรวยๆนะครับผม ครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะย่อแนวทางตัวเลขนะครับผมให้มันกระชับให้มันน้อยนะครับผมก็เลขที่ผมย่อลงมานะครับผมก็คือเลขที่ผมคำนวณนั่นแหละเลขที่ผมวงกลมนั่นแหละเนี่ยศูนย์หก แปดสองแล้วก็หนึ่งสองแปดเป็นเลขสามตัวนะครับนี่ผมย่อ ผมย่อมาครับเลขทั้งหมดที่ผมย่อมาจากเลขคำนวณนะครับผมมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็มีศูนย์หกนะครับแล้วก็แปดสอง สามตัวก็จะมีหนึ่งสองแปดแล้วก็สองสี่แปดนะครับผมก็อยากจะฝาก เอฟ ซี อยากจะฝากคุณพ่อแม่ทุกคนนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเพียงแนวทางตัวเลขนะครับผมที่ให้กับ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคนะครับเท่านั้นนะครับผมก็ถ้าหากชอบก็จัดนะครับผมถ้าไม่ใช่ก็ผ่านนะครับก็สำหรับน้องมิกนะครับผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขมาเล่าบอกกับพ่อพ่อแม่อีกอีกรอบหนึ่งนะครับผมครับผมสวัสดีครับ